สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่น้องทาง YouTube นะครับ ที่ช่องระน้อยกาฬสินธุ์ Official นะครับ บรรยากาศเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ ไปกันต่องานมื้อแลงอยู่ชัยภูมินะครับพ้อกันชัยภูมิ
ยกผู้เดียวกระจายก็มาเบื้องหน้าเบื้องหลัง
นะครับ พ้อกันชัยภูมินะครับมื้อแลงเนาะแม่นหยังน้อบัดนี้น้อแม่นหยังเฮ็ดหยังหยังหอพังอีก
โจมเตียงตำเรียนเขา
<laughs> เตียงมาไสก็ได้ไปโจมตำแว่นเขา
เสียงว่าตอนน้ำหลวงพ่อ
โอ
คอย้บาปที่เดี๋ยวนี้
ย บาปตั้งแต่ลักเตียงพู้นแหล้ว
เขาจะเอาขึ้นหลังคารถบัส
<laughs> ว่าแม่นเตียงวางโลงบ่
อุ้ยจะบ่ลงบ่ลงนอนหลับดีดี
เอ้
นอนท่าเดียวจนว่าหูเมีย
โอ้ย
นอนโอ้
นอนแล้วบ่แล้วไปโจมเตียงตำกระจกเขาแตกหมุนเด้ กระจก
ไปนำเจ้ามันข่อยบ่เจ้าก็บ่ได้นอนแหมป้า
แต่งหน้าเขา เอ้า
ข่อยเป็นคนเสียกำลังเป็นเป็น
แหน่เขาคือว่าไปจั่งซั้น
คือบอกไปยังสั่นบัดนี้
มันอ่านกินป้ากินลงไปแหล้วมันบาป
โอ้ยบ่ได้อ่านกินเลยค่ะคิดต่อป้าต่อลุงเพิ่นหาเหม็นฉี่นะเสียงคนไหลบอกไงมีคนเรียนมาขึ้นมาล่ำดิน่ะ
เจ้า อั่น บ่ถูกคีย์
บ่
เออ
บ่ถือเลย
ล่ำไปทั่วทีบทั่วแดนว่ามือนี่
อวยใส่ก็บ่ได้บ่แม่นนี่ข่อยไปเอาเงินแล้วบ่ได้ข่อยแล่นขึ้นมา
บ่
เอาไปเงินเรียนขึ้นมาอย่างเฝ้าเฝ้าเรียนขึ้นมาล่ำ
เออมันยัง
ข้อยสะเดิดตื่นขึ้นบักใหญ่เลย
พี่
เจ้าลำ โอ้ ข้อยว่าคือม่วนแท้น้อข้อยว่า
มอนจังได๋เราก็มาถือ
เออ บ่ถูกมันก็ม่วน บ่ถูกขนาดบ่ถูกยังม่วนเนาะ
ขอบคุณ
เออ
เอา
ผู้ใดก็หยอกเด้แต่หยอกแท้เด้อเดี๋ยวนี้
อัดกรอบข่อยไปไว้ถ้าบูชาก็หยอกเด้อ
อุปุอยู่เด้อเดี๋ยวนี้อุปุอยู่เนาะ
เพราะว่าสิไปอันอันนั้นฮิปโปอยู่พุทธาภิเษกฮิปโป
โอ้ <laughs>
ข้อยอยากได้รูปปั้น
น้องหยังเกาะ
น้องหมูเด้ง
โอ๊ย
หมูเด้ง เนาะคือหมูเด้งเพิ่น
ไสล่ะ คือบ่มาสมมาเขาโจมไปจั่งใด คือไปเฮ็ดมันแตกมัน
อีอย่าฟ้าวเด้อ
หา
ไอ้พาว
<chuckles>
เจ้าคือเซ่อซ่าแท้
อันอีพ่วงด้วยเป็นผู้เหตุ
เจ้าของอะไรสมก้อนเจ้าของออกนาคอยอ่ะ
ไผว่า เจ้าของอะไรเป็นผู้โยกบอกเขาโยก
เจ้าอยู่ทางนาคอยมี
ยกนำกัน
เธออยู่ข้างหลังแหมเธอเป็นคนบอกฉันโยก
ยกนำกันบ่
บอกอยู่เจ้ายกไปสุดของเขามี
เธอนั่นแหละว่าเออเลยบอกไปเส้นหนึ่งเธอเลยบอกไปเส้นนี้
เอาเส้นนี้มันอยู่ไกล
ก็คือบอกอ้อมไปเพื่อนบอกมาตับ
แสดงว่าคอยผิดสิ
แมน
เออฉันยอมรับ
เออ
อืมขอโทษโลบอก
หา
ขอโทษลบออก
แตกเหรอแม่งมุนเอเล่เลย
ซื้อกระจกให้เขาเลย
เออล่ะสิไปแกะอยู่ตู้ก๋วยเตี๋ยวมาให้หรอก
นั่น
ไปเบิกเงินกับหัวหน้ามาซื้อเลย
เออ
ไปเลย
ไปเลย
การ์ตูนการเรียนโจ๊กขายหลักว่ายังอยู่
ก็สิได้ใส่เนาะ
เบิกกับเบิกบ่ได้แล้วเราเบิกล่วงหน้าไปหลายปีแล้ว
ยามร่างแตกหลายปีกายนี่ซื้อจากร่างปีกายนี่
พี่ไก่สิเสียบติ๊บไปแล้ว
อันนี้ก็เลยใส่สูตรอาว่างแบบนี้
นี่ไปกัน
เอาอย่างกี่ไรใบละห้าร้อย
ยูทูบเบอร์ เร็ว เอามันไปแล้วบ่ โอ้ อันนี้ทีมไม่อบอุ่น อันนี้นั่งกี่คนวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นั่งหกคน อบอุ่นแท้เนาะ นะครับทีมงาน ทีมเวทีกำลังเก็บ ของนะครับกำลังเก็บ โอ้ยอย่าถือไปเถอะเขาลองหลายๆ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ไม่จะไปให้ไผ มันกินได้อยู่บ่ ไม่อย่าไปให้มันกินเด้อมันป่วยมึงบ่มีผู้ยกลังมึงเด้อมื้อแลง
หนูเอาขึ้นมา
คือได้ยินอยู่ คุณคุณ
อะไร
โอ้ยเอาลูก ผู้ใดเอิญ
เพราะว่าทีมงานรถคุณแม่ กำลังสิออกแล้วนะครับ นี่รถพี่เมฆนะครับ นะครับ ของทีมงาน พี่เปียวออกแล้ว วิกกี้เนี่ยเราออกก่อนหมู่เพราะว่าเราอั่น เพราะว่า แก ลงตลกมาไม่ขึ้นไม่ได้ขึ้นเตยลานะครับ เพิ่นก็ไปเลย โอ้ย ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไป เดินทางกันต่อนะครับพ้อกันอยู่ จังหวัดชัยภูมินะครับ จังหวัดชัยภูมิอำเภอภูเขียว ครับพี่น้องทางภูเขียวพ้อกัน มื้อแลงนะครับ เจอกันตอนเย็นเลยเอ้าทางหลังนี่เป็นเมรุตัวนี้ เฮ็ดหยังอะครับ แม่นหยังน้อบัดนี้น้อ
เอาขึ้นทุกซาลาแม่นห่วยมันสิบ่ปกติผู้สิบ่แม่นทุกซาลาเด้นี่ โอ้ย ไงไง เอา คือบ่ล่ะแม่ไง
โอ๊ย
ไปทางขึ้น
ยายโจมขึ้นบ่ โอ๊ย ๆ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 
ผู้ปลาลาตีตัวนี้ เบ้าได้บ่ล่ะเบ้าหวานเกินได้บ่เบ้าอ่ะ
เออก็ว่าได้
เออปากเบี้ยว
ปากก็เว้า
โว้วหัวกระทิมไปตัวทีบเนาะ
หัวก็กินบ่จะเจ็บใจแดง เฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้
โอ้ยตายซื่อๆแต่ป่วยปานนี้ก็เมียนในท่าเล็บอยู่เนาะปากกะเบี้ยวพ่อปาก
โอ้ยดอก
ปากก็เวียพ่อเว้า
เฮ้
บ่แม่นเราอันบ่แม่นเรากินบักหอยเชอรี่บ่แก่ตาติ
ยเจ้า เฮ้ยย่านอยู่เด้อมูลขาเราบวมเฮี้ยงเราดิ
เอ้ยเนาะ
บุญน่ะบวมไปแต่ขาพี่ดิขึ้นหลายปานใดก็เบาหวาน
เบาหวานขึ้นห้าร้อย
มี
หาลุย
<chuckles>
มึง อุ้ยอุ้ยอุ้ยผัวเราก็ทิมมาเป็นตะเลียดตวนเสียข้าอยู่เจ้ายังมีมูลอยู่เนาะเจ้ายังมีรถส่วนตัวอยู่
จ้า
อือ
บ่ได้ขี่แล้วล่ะรถโดยสารเดี๋ยวนี้ ออกรถส่วนตัวแล้ว
โอ้ออกคักแล้วแม่นบ่ อุ้ยเนาะ
ตะกี้ย่างไปไร่ไปนาได้สบาย
โอ้เจ้าย่างดีๆจังซี่
เออ
เออย่างไปไร่ไปนาไปไร่ไปสวนได้สบาย
บัด
พี่
บัดนี้เป็นจั่งใดบัดนี้
บัดผัวปลาเฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาไปผัวปลาเจ้าเจ้าเวลาเสีย ออกรถส่วนตัว ไม่ได้ไปแล้วเด้อว่า
อ๋อ
ออกรถส่วนตัวแล้วล่ะ
อ่ามึงเอ้ย
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ